สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Flipsmile ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรูบิค Gan นะครับ 356XS นะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงเราไปดูกันเลยครับ โอเคครับ วันนี้เราจะมารีวิวรูบิคนะครับ เป็น Gan356xs นะครับ ก็ที่เห็น 2 กล่องนี้เนี่ยจริงๆ คือรุ่นเดียวกันต่างกันที่สีนะครับ ตัวกล่องสีดำเนี่ยจะเป็นรูบิคสีดำที่ใช้สติกเกอร์ในการติด ส่วนตัวนี้ครับจะเป็น stickerless ก็คือจะเป็นสีของรูบิกเลยจะไม่มีสติกเกอร์นั่นเอง นะครับโอเคพอเปิดกล่องออกมาเนี่ยทั้ง 2 กล่องทุกอย่างจะเหมือนกัน นะครับ ดังนั้นเดี๋ยวผมจะขอเปิดกล่องเดียวละกัน เปิดออกมาสิ่งที่เราจะเจอนะครับก็คือบัตรของแกน X นะครับ Gan356xs นะครับแล้วก็ อันนี้เนี่ยจะเป็นถุงที่ใส่รูบิกมาตอนแรกซึ่งผมได้แกะออกมาแล้วนะครับ ต่อมาสิ่งที่น่าสนใจมากๆคือ ตัวกล่องที่ใส่รูบิกมาก็คือกล่องนี้ ตัวกล่องนี้ครับตอนผมแกะเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างนานหลายนาทีเลยนะครับว่าเอ๊ะมันแกะยังไงมันดึงมันเปิดหรือว่า มันงัดยังไง นะครับความน่าสนใจของการออกแบบกล่องนี้ก็คือกล่องนี้ครับจะใช้วิธีการกด เราจะ กดลง และค่อยดึง มันจะเปิดออกในทางลักษณะแบบนี้ นะครับ ปกติเราเห็นกล่องสี่เหลี่ยมเราก็จะเข้าใจว่าเปิดออกมาเป็นสี่เหลี่ยมเปิดเป็นฝาหรือว่าสไลด์ออกแต่อันนี้คือกด แล้วก็ ดึงนะครับก็เรียกว่าเป็นการออกแบบที่ ดูทันสมัยดูล้ำดีนะครับ เวลาปิด กด ดึง นะครับในลักษณะนี้แล้วก็รูบิกก็จะ อยู่ข้างในอีกหนึ่งอย่างนะครับที่เราจะเจอในกล่องก็คือ กล่องสีขาวๆแบบนี้ซึ่งข้างในก็จะเป็นอุปกรณ์ต่างๆเดี๋ยว จะแกะให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอเคหมดแล้ว อย่างแรกเลยครับคือแกนกลางของตัวรูบิก นะครับซึ่งสามารถเอาไว้เปลี่ยนเวลาเล่นไปนานๆเนี่ยเราจะได้เปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็ ถุงสำหรับใส่รูบิกไว้พกพานะครับ ต่อมาคือตัวปรับขันครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่ง แล้วก็เป็นเรื่องของ คู่มือรายละเอียดต่างๆอันนี้ก็จะเป็น รายละเอียดรูบิกแล้วก็อันนี้ จะเป็นแผ่นคู่มือนะครับ ข้างในเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ เทคนิคการเล่นต่างๆ แล้วก็สูตรนะครับอันนี้จะเป็นสูตรการบิดต่างๆ ที่ถ้าเราจำได้หมดเนี่ยยังไงก็เล่นเก่งแน่นอน โอเค เดี๋ยวผมแยกเก็บสักครู่สำหรับตัวรูบิกนะครับ2ตัวนี้เนี่ยคือรุ่นเดียวกันต่างกันในเรื่องของแบบสติกเกอร์กับ stickerless นะครับ ตัวที่มีสติกเกอร์เนี่ย ผิวมันจะมันๆลื่นๆหน่อยนะครับแล้วก็มีความเงางาม อันนี้เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนสติกเกอร์ได้ด้วยนะครับ ต่อมาแบบ stickerless นะครับก็จะเป็นสีของตัวรูบิกเลย ตัวนี้เนี่ยจะมีความ ด้านๆนะครับ ผิวมันจะไม่ได้มันไม่ได้ลื่นเท่าตัวแบบสติกเกอร์นั่นเอง นะครับ ในส่วนของราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,700 1,800 ประมาณนี้นะครับ เหตุผลที่มีราคาสูง รูบิก Gan 356xs นะครับก็เป็นรูบิกที่มีน้ำหนักเบาถ้าเทียบกับลูกอื่นๆเนี่ยจากที่จับแล้วรู้สึกว่าตัวนี้ถือว่าเบาเลยนะครับทำให้เราสามารถ หมุนหรือว่าทำความเร็วเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะครับ ต่อมาคือในเรื่องของแม่เหล็กครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีชิ้นแม่เหล็กอยู่ จะเห็นว่ามีแม่เหล็กอยู่ตามนี้ นะครับ แล้วก็อีกฟังก์ชันที่น่าสนใจเลยนะครับ ก็คือแม่เหล็กของเขาเนี่ยสามารถปรับ ความแรงความเบาในการดูดของแต่ละชิ้นได้นั่นเอง ซึ่งตัวแม่เหล็กเนี่ยครับทำให้เราสามารถ ควบคุมรูบิกได้ง่ายขึ้นนะครับ เวลาหมุนเนี่ยมันจะได้ลงล็อกมันได้ง่ายขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าใครเคยเล่นรูบิกตัวอื่นมาก่อนเนี่ย จะเคยเจอปัญหาก็คือ เวลาหมุนเนี่ยครับบางทีมันติดขัดแล้วต้องมานั่งทำให้มันเท่ากันก่อนแล้วก็หมุน ในส่วนของตัวแม่เหล็กที่ปรับระดับได้นะครับ ก็คือการปรับเนี่ย เราสามารถดันนะครับ มันจะมีล็อกของมันตรงกลางในสุดนะครับ หรือว่าดึงออกมานอกสุดก็จะเป็นในเรื่องของความแรงความเบาในการดูดแต่ละชิ้นนั่นเอง นะครับ ก็เรียกว่า มีฟังก์ชันที่น่าสนใจแล้วก็ตอบโจทย์ของแต่ละคนได้นะครับ ในส่วนของ Feeling นะครับ ตัวผมเองเนี่ยจับรูบิกที่อยู่ใน C1 นะครับ ประมาณ 99 บาทถ้าจำไม่ผิด พอมาจับตัวนี้แล้วเนี่ยให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันมากนะครับ ทั้งในเรื่องของน้ำหนักที่เบาขึ้น ความลื่นความ smooth ที่มากขึ้น นะครับ เรียกว่ามีความรู้สึกอยากเล่นรูบิกขึ้นมากว่าก่อนๆเยอะเลยนะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่อยากรู้นะครับว่ารูบิกตรงนี้เนี่ย มีความแตกต่างจากตัวที่เราเคยซื้อเล่นตามตลาดยังไงนะครับ เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าเนี่ย ผมจะเอารูบิกในแต่ละ rate ราคานะครับ มาเทียบให้ดูว่า มันมีความแตกต่างกันแบบไหน แต่บอกไว้ก่อนว่ารูบิกในทุกแบบเนี่ยก็สามารถเอามาฝึกเล่นได้เช่นเดียวกันนะครับ เพียงแต่ว่า จะตอบสนองหรือว่าตอบโจทย์ในการเล่นที่แตกต่างกัน ถ้าเกิดว่าใครต้องการเล่นเพื่อไปแข่งเพื่อทำเวลาเลยเนี่ย ก็อาจจะต้องอัปเกรดเป็นรูบิกที่ดีมากขึ้นเพื่อเวลาที่น้อยลงนะครับ เพื่อการเล่นที่เร็วมากขึ้นนั่นเอง แต่ถ้าใครเริ่มต้นก่อนนะครับ หรือว่าต้องการเล่นแค่อยากแก้ได้นะครับ แค่ฝึกฝนยังไม่ได้คิดถึงขั้นที่จะไปทำเวลาอะไรมากนะครับ ก็สามารถเริ่มจากที่รูบิกตัวไม่แพงได้นะครับ ก็ทำให้ประหยัดงบได้ด้วย แล้วไว้เล่นจนเก่งหรือเล่นจนเป็นแล้วเราค่อยอัปเกรดมาเป็นตัวที่ราคาสูงขึ้นได้นะครับ ครับก็จบไปแล้วสำหรับการรีวิวรูบิกลูกแรกเลยนะครับของช่อง Flipsmile ก็เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยเราจะพาไปดูกันว่ารูบิกแต่ละราคาแต่ละแบบเนี่ยครับมันแตกต่างกันยังไงทำไมแบบนึงถึงถูกแบบนึงถึงแพง และมีผลต่อการเล่นหรือไม่ ก็เอาไว้ติดตามชมกันในคลิปหน้านะครับ เราก็จะชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ